แล้วครับ เวียดนามเสิร์ฟครับ7-13เสิร์ฟมาลูกยาเกี่ยวได้ดีครับแล้วจ่ายมาลูกนี้บอสขึ้นไปฟาดลูกนี้โอ้ฉีกบล็อกได้ดีครับเป็นแต้มของไทยครับตอนนี้ขึ้นแท่นแล้วครับ14-7อีกแต้มเดียวครับแล้วก็14ออก
ถ้าแพ้ถือว่าแพ้ไม่ได้นะสำหรับเวียดนาม ประภาแก้วใส่ลูกนี้คล้องหยอดออกมาไปโอ้เป็น แต้มแรกมาจาก นะครับนะ กลับมาที่เวียดนามจะได้เสิร์ฟ โอ้ตัดหยอด มาริกายังโอ้โหเปิดไม่ขึ้นเลย กับ
เนียนที่แครี่นะครับตัวทำครับ
ประภาแก้วคำใสลูกนี้ของหยอดกลาง โอ้ถือว่า ลูกทีเด็ดของพิมประภาแก้วคำใสนะคือ ของหยอดลงตรงกลางนะก็ประภาก็มีลูกแรงและลูกของหยอดเนี่ยโอ้โห มาที่น้องหยัดยกมาให้น้องมดลูกนี้ โอ้ ซ้ายโคราชโอ้ย ยังทำแต้มในแต้มที่2ได้นะสำหรับมัลลิกาบุญทศ
จะเสิร์ฟเกมนี้ฮะ มาดูฮะเกมเสิร์ฟของสาวน้อยมหัศจรรย์ครับปิประภาแก้วคำใสลูกนี้แหมเขายังเกี่ยวได้ดีและตั้งขึ้นมาได้ลูกนี้โอ้ลูกนี้ เตะทัชตัวทำนี่ฮะเหนียนที่แครี่ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โห แล้วจี้ไปที่ทางน้องมดครับ มาริกา สกอร์ที่3เท่าครับมาดูฮะน้องปิ่นประภาแก้วคำใสลูกนี้เอาละโอ้โห วางลูกได้ดีครับ จุด
ก็ไม่สามารถเปิดขึ้นได้นะ กลับมาที่เวียดนามจะได้เสิร์ฟจี้ไปที่เท้าขวาของพิมประภา ลูกนี้โอ้ซ้ายโคราชโอ้ฉีกซ้ายสุดเป็นแต้มขึ้นนำเป็น4-3
หญิงฮะ5-3ครับ ปิ่มประภาแก้วคำใสครับจะเสิร์ฟลูกนี้ครับเสิร์ฟไปลูกนี้ละโอ้ยเหลี่ยมคอเรไรครับอย่างนี้
บ่อยๆนะมีทั้งลูกกระแทกแรงแล้วก็ลูกคล้องหยอดกลาง
เขาก็เสิร์ฟคล้องได้ดีเหมือนกันนะ6-4ครับ ไทยเสิร์ฟครับ ของเหมือนกันเอาละ มา ตัดโค้งได้ดีครับมา ปิ่นประภาแก้วคำใส ตัวเสิร์ฟคนนี้4-7ครับ เวียดนามเสิร์ฟ ต้องลูกนี้เอาครับ ล้นครับ ต้องล็อกเอาครับเขาพลาดเองครับเปิดไม่ดีครับเป็นแต้มของไทยครับ ไหนฮะ เดาไม่ได้เอาแล้วลูกนี้โอ้ ลงนะครับแม่เป็นแต้มของไทย ตอนนี้ทีมเอเขาแพ้เราไปแล้วนะครับ4-9ครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับเป็นแต้มของไทย เอาละฮะก็ต้องดูว่าเปลี่ยนลงมาแล้วนี่ 4นี่คือรอบชิงชนะเลิศครับ ชิงเหรียญทองเอาครับเปิดล้นมาครับหยาดเกี่ยวแล้วจ่ายมาลูกนี้น้องบดต้องแก้ลูกนี้ครับโอ้แล้วทำได้ดีโอ้แก้ได้ดีครับโอ้คืนไป แหมม้วนตัวฟาดครับลงในแดนของเวียดนาม โอ้และจอดเอาครับลูกยังไม่ตกพื้นครับเอาแล้วแม่ผู้ตัดสินบอกว่าน่าจะเป็นแต้มของไทยนะฮะ
โอ้
พี่โจ
ถือว่าหลากหลายครับหลากหลาย
5-12ครับเอาครับ น้องหยาดยกขึ้นมาน้องบอลลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ เป็นแต้มของไทยครับ ของไทยนำอยู่ครับ13-5ครับ ตีไปเอาครับ เขาตั้งขึ้นมาแก้ลูกนี้ ก็ทำได้ดีฮะซันแบ็กลงในแดนของไทย เสิร์ฟเอาครับเกี่ยวดีครับน้องปิมแล้วหยาดชงมาลูกนี้แต่อาจจะทันไม่ทันโอ้ยไม่ทันนะ เกมเสิร์ฟของปิมประภาแก้วคำใสจะปิดจับได้ไหมลูกนี้จอดคอไปครับเอาครับเรียบร้อยเลยครับ ทำได้ดีฮะ โอ้ ในเซตแรกไทยก็เอาชนะเวียดนามไป15-6ครับ
ทีม B นะครับรอบชิงชนะเลิศประเภททีมชุดหญิง เวียดนามจะได้เสิร์ฟก่อนตัดยอดมาโอ้โหแก้วใจหลงนิดๆแต่ว่ายังชงเข้ามาได้แต่ว่าไม่ผ่านบล็อกเวียดนาม หมายเลข7นะครับน้องบดครับ หรือว่าปิมประภาแก้วคำใสจะใช้ลูกอะไรลูกนี้ โอ้โหจี้ไปหน้าขวา ยังเปิดขึ้นมาได้ ลูกนี้ขึ้น somersault ไม่ผ่านเน็ตนะครับ แดนอยู่ที่1เท่ากัน ตัดยอดมาแล้วโอ้โหแก้วใจพุ่มสว่างแก้วลูกนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะสั้นนะลูกหยอด
อาจจะกับปิมประภาแก้วคำใส1-2ครับเราจะตามลูกนี้ มาสกอร์ที่2เท่าครับ เวียดนามเสิร์ฟ เอาละเขาเสิร์ฟพลาดครับเสิร์ฟไม่เข้าครับ เป็นแต้มให้กับของไทยครับ ลูกนี้จะได้ไหมฮะเสิร์ฟสักลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยอะไรครับ แม่ ขอมาก็จัด
ลูกของหยอดเป็นท่าเดียวกันเพราะนั้นคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะอ่านทางกันยาก โอ้ลูกนี้มาริกาบุญทศโอ้เตะฝังเลยลูกนี้
ใช้ลูกแบบไหนฮะ จะกระแทกหรือเปล่าโอ้ลูกนี้เป้าจริงๆเนี่ยเป็นแต้มของไทยครับ ครับเป็น2เด้งแน่นอนครับ2-6ครับเสิร์ฟเอาครับ ลูกนี้ มัลลิกาบุญทศเปิดด้วยศีรษะงัดไป6-3ครับลูกนี้ ขาจะวางไปทางขวาเนี่ยลูกออกเยอะครับ เป็นแต้มของ เวียดนาม นี้เราต้องล็อกให้ได้ครับ เอาละแหมเกือบไปครับตั้งขึ้นมาได้ครับน้องมดขึ้นไปฟาดลูกนี้ ไม่ข้ามครับลูกนี้6-5ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้หยอดครับยังได้หรือเปล่าครับเอาครับลูกนี้แก้ไม่ได้ครับเป็นแต้มของไทยครับ
การเสิร์ฟคล้องหยอดแล้วก็เป็นหลังเท้าแล้วก็ลูกเสิร์ฟหลังเท้านี่ก็เป็นท่าเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งสามคนอาจจะยืนยาว
เมืองเกินร้อยนะ
เหมือนเกินร้อยนะครับ <laughs> พิมประภาแก้วคำใส
โอ้โหคล้องเนี่ยจ้ะ มา คล้องได้ใจจริงๆนะเกมเสิร์ฟของปีประภาแก้วคำใส เวียดนามจะเสิร์ฟครับถ้าเราล็อกได้แต่เราจะห่างออกไปครับเสิร์ฟไปลูกนี้เอาครับจากตามขึ้นไปล้นไปครับ โอกาสที่เราต้องบล็อกให้ได้ครับเกมนี้อ้าว เป็นแต้มของเวียดนาม
อยู่ที่
9-6ครับลูกนี้
9-6 ลูกนี้กระแทกแรงเปิดขึ้นมาได้เป็นโอกาสของเวียดนามพัดบล็อกยังเก็บได้อยู่สำหรับเวียดนาม โอ้ ลูกนี้โอ้พยายามจะ somersault แต่ว่าลูกไม่ข้าม
เวียดนามเสิร์ฟครับ เอาครับหยาดเกี่ยวได้ดีครับแล้วยกขึ้นมาให้กับน้องบอลลูกนี้โอ้ขึ้นไปฟาดครับลงในแดนของเวียดนาม แก้วคำใสครับ จี้ไปลูกนี้เอาละโอ้ แล้วทำได้ดี
สาคร
6-12หยอดเหมือนกันครับแหม เอาละฮะแหมเขาก็หยอดได้ดีเหมือนกันลูกอะไรครับผม จะหนักไหมหยอดอีกแล้วฮะเขายังเกี่ยวขึ้นมาได้ครับเวียดนาม จังหวะเอาครับเกี่ยวได้ดีครับน้องหยาดและจ่ายมาลูกนี้โอ้ ทัชบล็อกครับเป็นแต้มของไทย ฝ่ายตั้งแล้วครับ เวียดนามเสิร์ฟครับ7-13เสิร์ฟมาลูกหยาดเกี่ยวได้ดีครับแล้วจ่ายมาลูกนี้บอสขึ้นไปฟาดลูกนี้โอ้ฉีกบล็อกได้ดีครับเป็นแต้มของไทยครับตอนนี้ขึ้นแท่นแล้วครับ14-7อีกแต้มเดียวครับแล้วก็จะคว้าแก้คำใสจะปิดจ็อบได้สวยนะ14-7ตีไปลูกอ้าว ลงนะฮะ ลงด้วยนะครับเอาละฮะ ก็ถือว่าเสิร์ฟได้ดีครับน้องปิมครับปิดจ็อบได้สวยครับในเซตที่2ครับเก็บชัยชนะไป15-7ครับ